ระวังถือมือเด้อ
ว้าวลือเอาเธอหนึ่งเลยเด้
นั่น
แม่ว่าว่า
อ๋อเป็นพาการผ่าทุทุเรียนที่ทุลักทุเลแห้ง <laughs> ถ่ายแห้งนั่น
ว้าวว้าวงามเลย
อ้า วเห็นไหม
งามเลย
งามแล้ว เห็นว่าสิได้เบิ่งเบิ่งอีเห็ดเห็นอีแม่กินกับข้าวเนาะสิได้กินกับข้าวใส่กับโอ้กินกับข้าวเหนียว
ทุเรียนนะพี่น้องเนี่ย ทุเรียนนะพี่น้องเด้อทุเรียนเนี่ยเรากินกับข้าวเนี่ยอยู่กับอร่อยหมกขอบใจมีแห้งอิฟซีแข็งแห้ง
อ่า กินกับข้าวเหนียว
ร่ำรวย
อ่า
เนี่ยมาเนือนถึงซานแล้วทุเรียนกับป้า
เอาแม่เฒ่าก็สิมากินบ่
บัวบักใหญ่เนี่ยเนี่ย
เราคือได้รับ
เออ
อืม
ราคา
ปอกแล้วผ้าใส่ตู้เย็นนะเพาะแห้งแซ่บพอไอ้
เจ็ดแสนห้าสิบพัน
อืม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 
ต่อทุเรียนแปดโล
ออกมาได้
อ่าปอก
กินได้เลยมาเลย
แปด
อืม
มัน
โล
กินเลย
กำลังแตะเลย
หมู่นะอันมี
หากะ
FC ส่งอันทุเรียนมาให้บ่ฮู้ว่ามันสุกหรือบ่สุกเนาะจัดการผ่าเลยแหละทางนี้ก็ได้
อืมแต่เนี่ย เราผมยมได้หลายกินทุเรียนได้ ได้ใจ
อืม
ผ่าออกมาแล้วบ่สุกก็เลยบ่มไว้ลูกหนึ่ง
อืม
อืม
นะ
ข้าแม่ที่บริกินท่านเนี่ยล่ะเพลงกระโดดก็ดีค่ะเจ็บเจ็บแต่เจ็บนะ
อืม กินปีละเทื่อแล้วกินรสแหม
อืม
อืม
ลูกอันลูกหนึ่งนี่ก็บ่แม่นพันสองลูกนี่บ่แม่นพันหนึ่งพอบ่พ่อ
โอ้เจ็ดแสนห้าครับ
เจ็ดแสนห้าสิบกับพันหนึ่งแม่นบ่พ่อ
อืม
พันไปบ่
มันไป
เอ้าแต่เดี๋ยวนี้พันหนึ่งเท่าไหร่
แล้วไปเอาในใหม่มาพันหนึ่งกันหกแสนสามมันให้
อ๋อหกแสนสามแสดงว่าอันนี้ก็ลูกสองลูกเนี่ยก็คือพันพันกว่าแล้วเนาะ
อืม พันพันไป
อืม
พันนี้
พันปลายแหละ
อืม
พันไปเลย
พันห้าสิบ
อืม
อืมอืมจับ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 
เจ็บหลาย
อืม
พอดีกิน
อืมกินข้าวแล้วมันเจ็บ
งั้นบ่แช่แต่ตู้เย็นแช่แต่ตู้เย็นแห้งแซ่บ
ป้าไปกิน อืม
อืม
แต่ตู้เย็นไม่ไม่เตาลงมาเรากินนั่น
อืม
เดี๋ยวขึ้นในร้านนั่นกินที่ไม่ออกขึ้นนั่น
อืม
ผ้าแค่ถุงยางนะ
ไม่น่าแล้วเปิดเนี่ย
เนี่ยเราผ้าบ่เป็น
ไปก็ถือไปน้ำนะ
อืม
มักแต่ได้
อย่า อย่าเราผ้าบ่เป็นได้มันเท่า
แม่มากินบ่
โอ้ยเก่งมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อ เดี๋ยวถ้าเมื่อก็เดี๋ยวสิซื้อแบบเป็นทุเรียนแบบที่เขาเจ้าทอดกรอบมานะ
อืมก็ทอดกรอบเพื่อนนี่เจ๊ละกินกับข้าวเรื่อยๆอ่ะถือปลายป้าแล้วก็
อืม เอามากบ่
ออกมาก็เพื่อกินกับข้าวเลยแหละ
เขาจะเอาหน้าเอาให้ได้สาวว่างเขาจะด่าอยู่นะ
อ่า
ขอโทษครับมาไม่เขาเอาให้
อืม
อืมโอ้ยเดี๋ยวเมื่อก่อนจะซื้อเมื่อฝากซะ
อืม
ทุเรียนทอดกรอบ
อืมก็
พ่อเจ้าให้ติ๊กหลายอันเขาเฮ็ดไปได้เขาเฮ็ดกูเฮ็ดไปจังนะคือก็เผาเหรอ
อ๋อทุเรียนกวนน่ะเหรอ
เนาะ
อืมพ่อเจ้าได้เรามักเลย
อืม
เดี๋ยวแล้วมันเขาเลยนะ
ว้ายกินข้าวกับทุเรียนนะ
อืม
นี่ก็อากาศดีนะ
เดี๋ยวแล้วมันเดี๋ยวแล้วมันคักนะ
อ่า
อ๋อ
กินข้าวกับทุเรียน
อีเวียงกินบ่ได้ได้ไง
เหรอ
เป็นไร
แล้วกิ้วเรา
เหม็น
มันกิน
อืม
มักกินกับพ่อก็คือกันนะมากินมันมาคัก
อืมกินไปกินมาบ่แซ่บว่ะ
มากินไปกินแบบมันแซ่บ
อืม
อืมแม่นลาย
อย่าอย่าไปกิน
มาสังเกตแล้วแม่
แม่ อย่าไปกินกับน้ำโคก
แม่ชื่อพ่อแต่ว่าว่า
อืม
แต่เฮากับปูนะปูมาตุเรียนในแกมือนี่มันบ่ได้หลายเลยจักสิหาต้นพวกเรียกว่า
เออ ลองปลูกดิ มีต้นเขาจะมาขายบ่ล่ะ
บ่อึด
อ้าวมีแล้วสั่งเอาหลายเฮ็ดฮูจะก่อนนาก่อนปีนี้มันหลายวิพูดเวลามันบ่ได้เฮ็ดฮูเฮ็ดฮูก็คักนะเฮ็ดหมอออมเอานะ
เออ ลองซื้อ เออ แม่นลองซื้อมาปลูกเบิ่งเทื่อมันได้กิน
อืมลองมัน
ใส่กี่งูกี่แม่กี่หยังเฮ็ดเป็น
อืมชื่อผู้ชื่อหยังก็อะอาศัยที่ผู้และช่วย
เฮ็ดเป็นล็อกนะ
จักสี่หาต้นน่ะนะ
เฮ็ดเป็นครอบล็อกเป็นครอบเป็นครอบเป็น
มาปลูก
แม่
ครอบ
แม่จะพูดแล้วหนึ่งลงมา
ปลูกทุ ปลูกทุเรียนมันสิยาก
ไปหลายได้ที่หาต้นบ่พอเนาะล่ะ
อืม อย่าไปกินกับน้ำโค้กเด้อพ่อเด้ออันตรายเด้
ดีกว่าพูดเป็น
บะ
แม่นเสียชีวิตได้เลยได้
กินไม่ได้บะ
เออ
แล้วก็อย่าไปกินกับเหล้ากับเบียร์
เออเออเออ
แม่นถ้ากินทุเรียนนะห้ามกินเหล้ากินเบียร์กินน้ำโค้กแบบนี้นะ
โอ้ เออมื้ออื่นอดมื้ออื่นกินได้จ้ะ
กิน อืมแล้ว
อ๋อ
กับไว้กินพร้อมเดี๋ยวนี้แบบเกมกันนั้นกับมัน
ใช่ แบบเฮากินทุเรียนมื้อนี้หั้นนะบ่ให้กินมื้อนี้หั้นนะบ่ให้กิน
อืม อืม
อืม
มันหอน
อืม
น่ะมันฮ้อนกับฮ้อนกับฮ้อนมาเจอกันแล้วเดี๋ยวมันสิอันนั้น
เออในนั้นเนาะ
อืม
หอนแล้วจีนก็มักอะ
อืมเขานั่นเนี่ยเขา
เขามาอยู่ประเทศมันเหงา
อืม
เลี้ยงชื่อมาขายได้ขายด้วยว่าเลี้ยงว่า
ได้ขายบ่
ก็ขาย มันแบบนะมาขายชื่อมาขาย
มันกลายเป็นลูก
อืม
อืมเขาชื่อมานะสองล้านว่ะสองล้านนะได้ห้าหน่วยขายมัดเนาะก็มันชื่อมีบ่กินมีได้ว่ะ
อืม อืม
อืมใช่กูจะเรียนแล้วว่ากัน
อืม
อืม
เอ้าตอนแรกนะเวียงเพิ่นน่ะเฮาสร้างสองลูกใช่ไหมแล้วเพิ่นน่ะเห็นว่าลูกใหญ่แล้วคือสิบ่ฮู้ว่าเฮาซื้อเมื่ออันเพื่อแม่เฒ่านำหั้นน่ะเพิ่นว่าว่า
อืม
ซื้อแต่ลูกเดียวก็พอแหละสองคนหั้นนะเพิ่นก็ว่าเสียซื้อแค่ผู้เดียวก็พอแหละสองคน
เงินกูหมดเลยได้ว่ะไปบอกเงินกูหมดเลยได้อ่าชื่อเครื่องเลยว่ะ
อะ แล้วแล้วเฮาก็เลยว่าว่าเออถ้างั้นก็กูซื้อนำมึงลูกหนึงเฮาว่าอย่างนี้นะ
กล้าเป็นเมื่อยกับเราก็กินกับข้าวเลยนะ
อืม
การนี้หรือเปล่าล่ะ
ใช้บ่เห็นน่ะ
อืมแม่ตัวบริยืงมาสมบุก
อ่า
อ่า
ตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ ปอกจะสั่นละพอปอกปอกแล้วก็แล้วก็ผ้าตรงกลางตรงอัน เอ้ย มันสิทึกเนื้อมันบ่เนื้อมันไปใส่ละบัดนี้บ่มีเนื้อบ่
ๆมีเห็นแล้ว
แล้วก็ผ้าตรงกลางด้านหลังอะนะพ่ออ๋อ
บ่
กรีดตรงกลางอะนะมันบ่มีมีดเนาะบ่มีมีดเหรอ
นี่
มีแหละมีค่ะ
ใช
ที่นี่ว่านี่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 กันเนาะแบบนี้ว่าหลาไปนี่มัน
่ ใช่ใช่ แม่แม่นกรีดอ่าฮะ
ผ่านบ่
ตึม
แบบนี้บ่
ใช่ แล้วก็กรีดออกมาแต่อย่ากรีดแห้งเด้อเดี๋ยวมันถึกเนื้อข้างในเด้ระวังถือมือเด้อ
อ้าวลือเอาเธอหนึ่งเลยเด้
นั่น
แม่ว่าว่า
อ๋อเป็นพาการผ่าทุทุเรียนที่ทุลักทุเลแห้ง
จะว่าคือลังคือไหลออกว่า
เออให้ได้กินอยู่บ่เนาะบ่บ่มีมีดแต่บ่พอสมีดมันผ่าเปาะง่ายนะ
นี่นี่นี่เออใช่นี่เออนี่นี่จันละมัน
ต้องเอามีดใหญ่ๆแน่
นี่เด็กเด้อ
เออสั่นแหละเอ๊ะจะสั่นแหละเออเป็นนั่นแหละ
ได้ละ
อ่ากดใจไปนี่
เออ เป็นแล้ววันนี้ลองผ่าเบิ่งดูอะแม่
เออ
จับกล้องอันให้เห็นอีพ่อเออ ให้เห็น
ได้เห็นบ่ล่ะฮะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ โอเค อ่าจะสั่นแล้ว
เอามีดนะนะเอามีดนะอี
แต่เจ้าต้องปอกอันปอกตรงผู้ขาวๆนะมันมันออกบ่ให้มันติดแต่นะมันสิปอกมันสิแกะง่ายพอเอ้ย
บัว เออ
ทุลักทุเลแฮง
อืม
โอ้ยสิหมุนหมดละ
อะอันนี้ผู้อันนี้ผู้แรกบ่ไปนหยังเดี๋ยวเอาใหม่
อืม
ผู้ถัดไปตรงงามละผู้ถัดไป ตอนแรกอย่าเอาอย่างนั้นเอาเอาซักขะเบือวะ
อ๋อชากระเบือละตึงตึมตึม
เอาซักขะเบือใส่แล้วบ่
อืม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 เดี๋ยวนะเออเออมันยากเด้เนาะ
เห็นอยู่บอกเอาบ่เห็นเลยแม่ เอากล้องให้เห็นเนาะเออ
เห็นบ่ล่ะบัดนี้ฮะ
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
อืมลูกผู้ใหญ่ตัว้นี้
โอ ยเละและเละและ
เออ
เอ้ยลิมาแล้วล่ะ
ประกอบภาพก็คือว่าเป็นอะไรกันนั่นล่ะ
โอ้ยจนหมุนมาแล้ว
ไม่พ่อพ่อจะเอาอันตรงตรงซี่มันขาวๆอะนะพอตรงอันกับกับดานขึ้นมานู่นปิดอะกับดานขึ้นมานู่นอะ
ตรงนี้
เออ ตรงขาวๆอันนี้น่ะ
อ้อยอ้อมกอะ
ขาวๆนี่ปาดออกก้อนปาดจนมันมันฮอดเนื้อมันน่ะแต่บ่ให้มันคุ้งขนาดนั้นน่ะนะแล้วเฮากับกรีด
เนี่ย เออ
อืม
ข้างหลังบัดนี้มันสิได้ปอกง่าย
อืมแม่นแม่นแหละ
มันน้อยเอาน้อย
อ่าเวลา ฮะ
ให้มึงกินได้ปะนี่
อืมกินทุเรียนมันก็เจ็บติละอุ้ยอย่าไปให้กินนะพ่อ
หายแค่บ่หายแล้ว
อืม
อืมอย่ามันเจ็บเขียวนะ
อันตรายด้วยล่ะ
บ่หายนะ อืม
ผมว่ากินได้
ไหนลองพาอีเบิ่งหนูอะ
อืม
ผ้าแล้วเสือมือไม่เท่าเนี่ยผ้าวิน
อืม
ปลาไม่เท่าเด้ลูกหนึง
กรีดกรีดตำรองมันนั่นแหละพ่อตำผู้ตำผู้มันน่ะ
อืมนี่นี่บ่คือเอาทั้งนี้
อ่ะเดี๋ยวให้แม่แม่ยงยังกองอันอันนั้นเนาะเออประมาณนั้นแหละ
อันนี้แล้วบัดนี้ ว่างมันนี่แล้วบัด
อ่า ประมาณตรงรองมันน่ะพาออกมาก่อน ระวังมือเด้อ
ปลายตู้จำเนาะ
อืมจะสั่นแหละลุ้นไปนำอืม
เจ็บบ่ล่ะ
อ่าเห็นอยู่อ่า
เป็นเนาะ
แล้วก็ปอกอันที่ขาวๆมันออกก่อนออกจนจนว่ามันเห็นอัน
อืมแล้วก็ผ้านี่เนาะ
จนว่ามันเห็นเนื้อมันหั้นนะพอแล้วก็ค่อย ค่อยมากรีดบัดนี้ค่ะอืม ทุเรียนอีหยังคือว่า อันนั้น อัน
เนาะ
กาบหนาหนาเนาะ
อืมหนาได้
อืมก็หนาได้หลาย
เปลือกหนาหนาอ่าจะสั่นแหละปอกปอกจนจนว่ามันเห็นเนื้อมันหั้นนะแล้วเราก็ค่อยกรีดทางหลังบัดนี้มันสิได้เวลาเรางะออกมาสิแล้วมันสิได้ง่ายนะ
มันจะบุติดเป็นเนาะ
เออ เอาอีแอเอาอี
ใช่ใช่มันสิบ่ติดหั้นนะมันสิบ่ติดเนื้อแล้วมันก็สิได้ลูกงามๆบัดนี้พูงาม
ตัวเรียนนี่แหละแหละเรียนปูมาลงกล่องมาตัวเรียน
บัดนี้มันแม่และสิเฮียนบัดนี้
ๆอ่า
ชวนพ่อโต
แม่ แม่ปลูกทุเรียนแล้วก็ปลูกอันปลูกมันมังคุดหั้นนะ
เออเป็นนั้นแหละค่ะนางเลปลูกเป็นนั้นแหละล่ะ
แล้วก็ปลูกเงาะเออปลูกโลดอยากกินอีหยังปลูก
โอ้มาโง่ก็กับปลูกในเชียงไคเนี่ยเขายังได้กินได้เก็บขายได้หลาย
แต่ละ อืม แต่ว่ามาลำไยบ่ต้องปลูกก็ยากค่ะบ่มัก
บ่บ่ปลูกแล้วลำไย
โอ้ยคือทำมันยังไง
อืมพี่เจ้ามาลำไยแท้นำนี่ก็มันปิดบ่
บ่บ่ บ่มักกินมัน สิได้แม่แม่เบิ่งอยู่ค่ะเอาเอากล่องมาอ่า
เป็นนี่บ่
อ่า
เจ้าก็เฮ็ดเชะๆนะ
เอามีดนะพอมันสิได้ง่าย
เนี่ยมีอย่างนั้น
มีแฮงบ่ขนานเลยล่ะ
เอามีดบ่เข้าเหรอ
เขาคือกันหามันบ่ได้มันเบาเด้
เออสั่นแหละ
นี่บ่
ค่อยๆแงะออกมาบัดนี้ เอ
โอ้โหโตโตโต
อ มันสิได้งาม
โต จีเด้อมึงเด้อมึงเด้อจี
อ่ะแม่แม่เอากล่องมา
เอ
ที่จริงต้องถ่ายทั้งนั้น
อ
อ้าวอ้างามเลย
อ้า วเห็นไหม
งามเลยอะ
งามแล้ว เห็นบ่บัดนี้
จับปากคอจับปากคอ
งาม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 
เฮ้ยแล้วก็
เอ๊ะ
อย่าพา เจ้าก็ปาดเอาปาด
แล้วก็เอามีดอ่า เอามีดเชาะออกพอ
มีดปาดเอา
เอามีดเชาะออกอ่ะ
มีดปาดเอาปาดเอามันจะงาม
อ่ามันจะได้งามๆ เห็นบ่ทีนี้
อ่า
อื มงามบัดนี
แน นงามคักแล้วบัดนี้
้ อืมอืม
เห็นบ่ผ้าเป็ดแล้วเด้บัดนี้
อืมมาชื่อมาบัดนี้มาบัดนี้
<laughs> มาซื้อมาวะ
ครับ ผมขอบใจจีเอ้ย
อ่า
อืมลูกมามัน
งามสุกแล้วบ่พอเนี่ยสุกแล้วเนาะ
อืมลูกกลับพอดีครับ
สุกแล้วล่ะผู้นี้กินข้าวเลย
อ่าปูใหญ่อยู่เนาะ
อืมใหญ่ได้ผม
อืมลูกง่ายเลย
แต่ว่าเปลือกหนาหนาเนาะ
อืม
อืมปืนน่ะ
เปลือกหนาโพด
นะให้ได้เสียมันนี่
อ่าไหน อ่าลองเบิ่งบัดนี้คือสิงามคักแล้วบัดนี้
อืมป้าจะบิจนนำปักมือ
จนได้เลือดบ่โอ้ยเนาะเอ็นดู
เลือดเนาะ
อ่า
ขายใช่ปะล่ะ
เจ้าก็บ่ตัดควันมันออกนี่พ่อ
นี่
อ่าไหนลองเบิ่งอีกเนาะบาดนี้ลองเบิ่งสักบาทเนาะบาดนี้ปากเป็นแหละ
งามแล้วบัดงามแล้วมัน
เป็นแล้วบาดนี้ เออแต่สั่นแหละ แต่แต่บอกได้เลยว่าเปลือกหนาแฮง
อืม
อยู่พี่มันบ่ได้หนานะ แต่ว่าสงสัยเขาเจ้าคง
อืม
คัดเกรดที่แบบมันมันบ่ค่อยดีแล้วมั้งหรือเปล่า
แม่นเลย
สิแม่นแหละหลายนี่เด่นหน่อยนี่กานี่นะหน่วยนี่ก็แม่ว่านะ
นอน
อืมหน่อยๆนะ
อืม อืม
อืม
แน่นอนอ่ะใส่เบิ่งโน้เพิ่นบัดนี้
เออกินเด้อพาทุเรียนพาทุเรียน
เออพาทุเรียนเทื่อทำอิฐบ่พ่อแม่นบ่พาทุเรียนเทื่อทำอิฐบ่
ใครจะกินทุเรียนมาเด้อ เออ
อืม
คุณ
อืม
มาพี่น้องทุเรียนทุเรียนอืมคนนี้ป้าทุเรียนแหละเนี่ย
เหมือนเงยหลังเงยไหลอยู่บ่
ที่ลูกสาวพากมาให้กิน
อืม แต่ถ้าอีพ่อปะทางหัวปึ๊ดปะทางหัวมันตรงอันนั้นน่ะ มันก็สิปอกง่ายอีกเด้ล่ะ เออใส่เบิ่งเนาะ
นี่เอาอีทางหูนี่ทางหูนี่เอามาอีทางหู
อ่าอ่ะรอลุ้นอยู่ตอนนี้ก็ได้
ที่ลูกสาวพามาหากินอยู่กรุงเทพ
แต่ซื้ออยู่กรุงเทพแต่ซื้ออยู่ลาว
ไม่ได้จีชี้ฝากเงินมาให้ซื้อให้พ่อแม่กินหนึ่งสองสาม
แต่น่าจะเป็นทุเรียนไทยนะคิดว่านะ โอ้
เอองามเลย
งามแล้ว ที่นี่เป็นพ่อค้าขาย
งามเลย
เอาอย่าไปย้านมันอย่ามารถ
ทุเรียนได้แล้ว
ฮ่า
นะ
เออมันละงามเท่านี้
งามลูกงาม
คือได้ตัวนี้ตะบิด
อ่า
งาม
ตัวบุญว่าตะบิดตัวบุญบัดเลย
อ่า อันนั้นแนวแนวบทโทรมาบอกเห็นเนาะแนวบทโทรมาก่อนเห็นเนาะจะได้บอกว่าปอกไปไหน
มาจะได้นะ มา
อืม
อ่าเหนียวใจแล้วปะเนี่ยได้ไปที่ปอกแล้ว
อ่า
อืม
มีมีจักบัวค่ะพ่อมีจักผู้อ่ะ
อ่า
มีหาผู้บ่
อืม
อืม
อ่ะแสดงว่าจุ๊บเจ้าปอกไปแล้วสองผู้แม่นบ่
ใช่สอง
เออ
อ๋อเจ้าไปแล้วสองผู้
ตัวหาตัวตัวหนึ่งแล้วยังน้อยหลายตัวหนึ่งอะ
อ๋อแต่หนึ่งน้อย
มันอยากซีนะอืมมันยังน้อย
มันเป็นไงใช่ปะตอนลูกนั้นใหญ่กับลูกนี้นั่น
อืมมีสองลูกใหญ่กว่าหมู่หลาย
อืม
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 อ่ะคนไม่เคยกินอะไรเรียนกิน
อืม
กินนาก็จะปลูก
อ๋อ
เฮ็ดหูดีดีด้วย
ปลูกปีหน้าแล้วบ่ฮู้จักปีใดสิได้กิน
โอ้
จังแล้วบ่เกินสี่ห้าปีก็เป็นน้ำมาล่ะ
ไหม
บ่ฮู้คือกันนะต้องไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวไปศึกษาเบิ่งก่อน
พอดีลูกสาวกลับมาได้กิน
ผู้ดีสิถามมึงจะโพนเขาสตังค์ได้เข้าไปเอ็นภูมิตะเลน
อืม อืม
ถามเบิ่งเขาวิธี
กินแล้วจะปลูกรถเนี่ย
วิธีปลูกในนั้นในนี้นะโอ้มันเป็นตะปลูกอยู่ได้อยู่เรือนแต่เฮานี่ล่ะ
อืม ปุ๊ อืม
มันอยู่โนะเป็นฮะ
ใจปุ่นใจปุ๋ยไม่ไม่อยากกลับมา
สาวอันนางนี่หนเด้เราปลูกเลยเราเอ้ย
อ๋อเหรอ อ่า
อืมเราปลูกในเฮือนเราฮะใหญ่เตอะเลยนะมาเราปลูกได้สองปีเลยเด้
อ๋อเหรอ
เราชื่อเราชื่อบีมันเนี่ย
อืมอ่า
อืม
หาเด
นั่นนั่นนั่นเป็นเป็นอะไรแบบ
พาเป็ดนะเด้บัดนี้ อยู่อยู่อยู่ลาวอันอยู่ไทยเห็นแต่อัน
อืม
เห็นแต่เขาเจ้าใส่ใส่มีดปอกได้แต่อีพ่อนี่ใส่พาลด
ไปโตรถอันนี้
เออ
อืม
เอองามคักปัญญังวันนี้หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
โอ้ยงามคักแต่ได้บัดนี้
อ๋อจับกบหน่อย
โอ้ ตะ
บ้างใหญ่
ใหญ่บ่
คักกะลีเลย
อื
เดี๋ยวพี่น้อง
ใหญ่ได้ละ
ม
ภรรยาอยากกินทุเรียนนี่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 กินทุเรียนลงไปเด้อ
ใหญ่ได้
เออ
จากอีจีภาคมาให้ได้
ธรรมเชษ
นั่นได้ไทยไปได้ไหน
อืม
ธรรมเชษฮะ
เอ๊ะเรื่องนี่
แซ่บบ่
เชษได้หลายว่า
อร่อยอร่อยอร่อยนี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเธอนา
โอ้พี่น้อง
เดี๋ยวเธอนาซื้อให้แม่อีก
มัน มันก็คุมแล้วเจ็ดแปดเจ็ดมันก็คุมแล้วเนาะ
อืม
นี่อื
กินกินทุเรียนเธอหนึ่งไปตั้งเป็นแสน
ม
อืม
เนาะเกือบล้าน
อืมแล้วแม่จะมาว่าโอ้ยกูจะหาเลยแล้วบ่กินข้าวแล้วว่ะ
ผมขอบใจเด้อจีเด้อ
ป้าสิบ่ให้มันเหลือเลยบ่พ่อ
อืม
เล่มเบิดเลยบ่
เสียบ พริกนี่ก็แซ่บ
หาเล่มกินแล้วพอดีหาเล่มกินอ่ะ
สิบ่ให้
หลายอ่ะ
เล่มเบิดเลยบ่สิบ่ให้มันเหลือเลย
นั่น
เอาแล้ว
พอดีหาเล่มที่ตามกะมัน
โอ้ยเอ็นดู
มาเด้อนิ่มเอ้ยทุเรียนนิ่ม
โอ้ยน้องแนมกินบ่แม่นเบื่ออันเบื่อแล้วบ่
เอาเนี่ยเมื่ออืมเจ็บเนาะ
อืม
อืมอ่ะ
เสียเงินไปนี่ก็ยังไกลละบ่
อายว่าว่าโอ้ยมีอะไรพระมือแต่พี่จะซ้ำดีกับเจ้าวันชื่อกินที่ทุกคุณแหละว่ะ
อืม แม่นนั่นแหละเรายังได้บ่ฝากนะ
ก็สิหกก็ได้ อืมก็สิหกก็ได้ว่ะมันจะยากเลยชื่อกินที่คุณแล้วนะ
นะใช้กองหลักมันนู่น
อืมใช้เบิ่งเนาะสีมือการผ่าทุเรียน
อืมอืม
สิได้พูดตอนแรกคิดไปใส่กินเบิดแล้วบ่ที่ปะที่
กินเลยดิ
เด้ยังอยู่เหรอนี่เด้เนี่ย
นะยัง
นี่เด้มันมุนนี่เด้
สิได้สิได้คือบ่เห็นเหรอ
มันน้อยอะ
เด้เด้มันน้อยหลาย
นะมันน้อยอะ
มันบ่ใหญ่เลยล่ะมันยิกซีเลยนี่
มันง่าย
อ๋อ แต่ว่ามันเละแล้ว
อืมถ้ากินโอ้กินละ
อ่า
แต่เนื้อลูกใหญ่นี่ลูกใหญ่ๆโตๆแล้วแหละอืมก็สมูหน่อยก็
อ่า อืม
ผมก็ใจได้อจีเด้อ
กินให้แซ่บ
ให้ร่ำให้รวยสู้ให้มากกว่านี้เด้ออร่อยอร่อยหอมหอมหวานกัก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 ตะไลตึกใจตะวันนาเลย
ไม่ได้กินจากกำแพงนะ
อะไรกันแล้ว อืมติดว่าเพลงเนี่ย
อุตส่าห์อัดหน้าจอไว้สรุปคือบ่ได้อัด เซ็งพี่ๆบ่ได้เห็นนำซ้ำอัดหน้าจอไว้นำว่ะบ่ได้เห็นซ้ำว่ะ
อืมแต่เออ
อืม
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวขึ้นส้มไปเช้าเช้าเลยมันกินเขา
อืม
ไม่เคยตก
เสียดายเฮ้ย
เงินน้อยก็พามัน.
เป็น